เต่าหลัง
ดุง
ทอถุงแบก
คน
ทอทหารกด
คน
ธอธงคนนี้
ลง
นอหนูขวัก
ไป
บอใบไม้ทับ
ผม
ปอปลาตา
ยิง
อ๋อ ดินเหรออ๋อกิ๊บเหรอ
ไปนี่
เออ นี่บูลาบูบูลูก น้องเพชรน้องพลอยบูบูเลย ปอปลาตา
มา กลม
พอ
ลมลม
อ๋อล่มล่มอ๋อ
ลมเนี่ย
ล่มล่มอ๋อล่มเนี่ยล่มเนี่ย ผอผึ้งทำ
น้ำ
ฝอฝาทน
นี่นี่นี่
นะ
มาแม่
มีสามตัว พอพานวาง
จัง
พอสำเภากลาง
ไป
มอม้าคึก ยอยักษ์เขี้ยว
ใจ
ว้ายเห็นยอยักษ์แล้วน่ากลัว
ไหน
เห็นไหมเห็นไหม เริ่มแล้วเริ่มอุ่นแล้วเริ่มอุ่น
ตายแล้ว ตายแล้วตาย
ยอยักษ์นี่ไงยอยักษ์เขี้ยว
แล้ว
ยอยักษ์เขี้ยว
เอ เอ
พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยว
ไป
รอเรือพาย ไตลอลิงไต่
ไหนตั้งไหน
โอ้ก็ทางหยอดไปแล้วนี่ไงหยอดไปแล้วเดี๋ยวมันกำลังกึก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 นี่
ที
เห็นไหม
ขอ
สอฤาษีหนวดอะไร
น้ำ
สอเสือดาวคะนองเอา หอหีบใส่
ออกออก
ผ้า
ออกมา
หอจุฬาท่า
อย่า
ออ่างเนืองออ่างเนืองอะไร เออซื้อฮอนฮูกตา
แล้ว
อู้ขี่สองคนเหรอคะเอาขี่สองคนเลยลูกอ่ะขี่สองคนเลยขึ้นสองคน อ้าวสลับกันหนูมานั่งนี่อ่ะหนูนั่งนี่อ่ะสลับกันค่ะอ่ะโอเค นี่
ขอวัด
อ่ะขอบาทขอบาทเออหยอดนะคะหยอดเลยเอากึกกักกึกกักกึกกัก
ไป
กึกกัก
ไปไปไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว let's go let's go one two three four five six seven eight nine nine แล้วอะไร
ไหนแล้ว
ten เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หก
เจ็ด
เอา แปด
แปด
เก้า
เก้า
10หนูชนเหรอคะ หาย
เนี่ย
หายเนี่ย
แก้มบน
แกโดนแก้มเลย เจ็บไหม เจ็บไหม อะไรคะ
กิน
จ๋า
ยัก
ฮะ
กิน
อะไร
ยักยัก
ไหนไหนยักษ์ที่ไหน
ขอบาท
เอาขอบาท ขอบาทมันจะหยอดได้ หยอดไม่ได้ อ่ะโอเค หนูปากหนูดีเรียบร้อยแล้ว หนูแห้งแล้ว ไหน
ขอตัง
เออขอค่าตังค์ โอเค หนูอุ่นแล้ว หนูตัวอุ่นแล้ว จึงจึงจึง
ขอ
ขออะไรคะ
ตัง
ขอตังค์ขอ
ยิบยิบ
อ๋อกิ๊บกิ๊บอ่ะปักผมให้แน่